สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้พี่แมวจะมาทำสบู่ที่ใช้สมุนไพรมีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบแล้วก็ฆ่าเชื้อนะคะ เพราะว่าเราอยู่ในช่วงของการระบาดของไวรัสเนาะ ก็เลยคิดว่าสมุนไพรที่จะมาใช้ทำสบู่ในวันนี้ พี่แมวก็เลยจะใช้ตำลึงพญายอ แล้วก็ใบเตยจะทำเป็น ชั้นแรกนะคะ ส่วนชั้นที่2ก็จะใช้ถ่านผงถ่านชาโค ผสมกับว่านนางคำเพื่อเป็นการสครับผิว แล้วก็ ช่วยดีท็อกสิ่งที่เป็นสารพิษตกค้างที่อยู่บนผิวของเราออกไปนะคะ เรามาเริ่มทำด้วยกันเลยค่ะ หลังจากที่พี่แมวหลอมเบสมาแล้วนะคะ ที่จะทำชั้นแรกที่เราทำเนี่ย พี่แมวก็จะใช้ตำลึงนะคะ ก็ใช้ทั้งใบทั้ง ก้านนะคะ ผสมกับใบพญายอ แล้วก็ใบเตยหั่นแล้วก็ไปปั่นคั้นน้ำออกมานะคะ ก็จะได้น้ำสีอย่างที่เห็นในนี้นะคะ พี่แมวก็จะใส่ อันนี้1ช้อนโต๊ะนะคะสำหรับชั้นแรก เพราะว่าเบสที่พี่แมวหลอมเนี่ยก็คือ250กรัมนะคะ ก็จะใส่น้ำอันนี้1ช้อนโต๊ะ ก็จะได้สีเขียวสวย น่าใช้ทีเดียว แล้วก็จะผสมน้ำผึ้งอีก1ช้อนโต๊ะนะคะ พอใส่น้ำผึ้งซึ่งมีสีเหลืองลงไปสีจากเขียวใสๆก็จะออกไปทางเหลืองหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นพี่แมวก็เลยอยากจะ ได้เขียวเพิ่มขึ้น ก็เลยคิดว่าจะใส่ เราสามารถ 250 กรัม เราสามารถใส่ส่วนที่เป็นปริมาณน้ำเนี่ยได้ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะไม่เกินนะคะ เพราะฉะนั้นพี่แมวก็จะขอเพิ่มน้ำสมุนไพรลงไปอีก สักราวๆครึ่งช้อนโต๊ะแล้วกัน เพื่อให้สีของสบู่ เขียวขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าตะกี้เติมน้ำผึ้งซึ่งมีสีเหลืองลงไปก็ จะทำให้สบู่มีเขียวออกเหลือง แต่พี่แมวอยากได้เขียวเขียวเข้มขึ้นนะคะ น่าจะได้แล้วค่ะ ค่ะ อุณหภูมิก็เหมาะกับใส่น้ำหอมแล้วนะคะ อยู่ที่ 65 องศา วันนี้พี่แมวใส่น้ำหอมกลิ่น ราชาวดี เพราะบางคนก็จะมีถามว่า พี่แมวใช้น้ำหอมกลิ่นอะไรคะสำหรับสบู่สูตรต่างๆที่พี่แมวทำนะคะ เดี๋ยวคราวต่อไปก็จะบอกว่าพี่แมวใช้กลิ่นอะไรในการทำสบู่นะคะ วันนี้พี่แมวอยากจะทำสบู่โดยไม่ฉีดแอลกอฮอล์ไล่ฟองนะคะ เพราะมีเพื่อนๆหลายๆคนถามว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่า ผิวแพ้แอลกอฮอล์ก็จะถามพี่แมวว่าไม่ใช้แอลกอฮอล์ได้ไหมก็ได้ค่ะ แต่เวลาเราจะเท สบู่ลงไปเนี่ยเราก็ปาดฟองที่อยู่ด้านหน้าของมันเนี่ยนะคะ ออกไปก่อน แล้วก็ ค่อยๆเทนะคะ โดยเทช้าๆ แล้วก็ไม่ให้เบสมันเป็นฟองมากค่ะ เราทำ2ชั้นนะคะ พี่แมวจะเทแค่ครึ่งเดียว ก็จะสังเกตเห็นว่ามีฟองเหมือนกัน แต่ก็น้อยหน่อย อันนี้คือเราจะไม่ใช้แอลกอฮอล์ก็ได้ค่ะ แล้วเราก็มาเริ่มทำชั้นที่2กันเลยนะคะ ชั้นที่2ก็พี่แมวจะใช้ถ่านชาโคนะคะ เบสก็หลอมมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 82 องศานะคะ สำหรับวิธีการหลอมเบสในไมโครเวฟก็ติดตามได้จากคลิปที่พี่แมวทำเอาไว้ให้ดูนะคะ สำหรับข้อสงสัยในการหลอมเบส ชั้นที่2นี้พี่แมวจะใช้ถ่านชาโคนะคะ 250 กรัม พี่แมวจะใช้ถ่านชาโคประมาณ 1 ช้อนชาค่ะก็เราก็จะได้เป็นสครับชาโคนะคะ สำหรับสครับผิวของเราแล้วก็พี่แมวจะผสมว่านนางคำนะคะ เพื่อเพิ่มคุณสมบัติให้สบู่ตรงที่ว่ามันก็จะช่วยถึงเรื่องการฆ่าเชื้อแล้วก็ดีกับผิวนะคะสำหรับว่านนางคำ ว่านนางคำพี่แมวก็จะใส่นิดหน่อยนะคะ ก็ประมาณสัก1/4ช้อนชา อันนี้ก็ให้ผงสมุนไพรเป็นสครับไปด้วยเลยนะคะ ก็เลยไม่ผสมน้ำ ก็คนไปให้ผงสมุนไพรค่อยๆละลายรวมเป็นเนื้อเดียวกับเบสนะคะ หลังจากสมุนไพรต่างๆละลายรวมกับเบสเป็นเนื้อเดียวแล้วนะคะ พี่แมวก็จะใส่น้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งก็จะใส่ที่ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ หรือแล้วแต่เราค่ะ น้ำผึ้งจะเป็นตัวกันเสียแบบธรรมชาตินะคะ แล้วก็จะทำให้ผิวนุ่มลื่นหลังจากนั้นเช็คอุณหภูมิ เหมาะกับการใส่น้ำหอมแล้วก็ใส่น้ำหอมค่ะ ตอนที่ทำชั้นแรกพี่แมวบอกว่า มีไม่ใช้แอลกอฮอล์ได้ไหมได้ค่ะแต่ว่าเราทำสบู่ในวันนี้ทำเป็น ทูโทนพี่แมวก็ลืมไปนะคะถ้าเราไม่ใช้แอลกอฮอล์เนี่ย สบู่ก็จะไม่ติดกันค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องใช้แอลกอฮอล์ ในการสเปรย์เพื่อให้สบู่2ชั้นมันติดกันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยเลี่ยงที่จะใช้แอลกอฮอล์ไม่ได้ค่ะ งั้นก่อนเทชั้นที่2เราก็สเปรย์แอลกอฮอล์ลงไปก่อนนะคะ แล้วก็เทชั้นที่2ได้ค่ะ เวลาเทเราก็เทให้มันเต็มพิมพ์หน่อยนะคะ น้ำหนักของสบู่เนี่ยจะอยู่ที่น้ำหนักมือที่เวลาเราเทด้วยนะคะว่าสบู่แต่ละก้อนจะได้น้ำหนัก เท่าๆกันไหมอยู่ที่เวลาเราเทด้วยค่ะ ค่ะ ทีนี้ก็มารอสบู่เซ็ตตัวนะคะ สบู่ก็เซ็ตตัวแล้วนะคะพี่แมวจะ แกะออกมาเพื่อดู สีสันเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะก็จะได้เป็นสีเขียว ดำ อาจจะเห็นฟองที่ในชั้นแรกที่พี่แมวไม่ได้ไล่ฟองออกไปนะคะ ก็จะมีฟองอยู่ด้านในหน่อยนึง แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะถ้าเราคิดว่ามันเป็นลายสบู่ ลืมไปว่าถ้าเราทำสบู่2ชั้นเนี่ยยังไงเราก็ต้องใช้แอลกอฮอล์นะคะ สีสันก็จะประมาณเขียวดำอันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตอนเทเราค่อยๆเทไม่ให้เกิดฟองเนี่ย สีที่อยู่ด้านในก็จะออกมาใสสวย แต่อันนี้พี่แมวรีบไปหน่อยมันก็เลยจะมีฟองอยู่ด้านในนะคะ เวลาทำสบู่ก็ต้องใจเย็นๆนิดนึงค่ะ ว่าบางคนว่าทำไมถึงทำออกมาสีสัน สวยงามก็เนื่องมาจากการ ค่อยๆทำใจเย็นๆ อันนี้จะเป็นสี เขียวอย่างเดียวสำหรับ พอดีสมุนไพรที่ทำมันเหลือพี่แมวก็เลยลองเอามาใส่แบบเป็นสีเขียว อย่างเดียวดูนะคะ ก็จะสีก็จะแบบประมาณนี้ค่ะ ก็จะใสสวย ก็จะมา ทบทวนสูตรนิดนึงนะคะ ว่าพี่แมวใส่อะไรลงไปใน สบู่ ของคลิปนี้บ้าง ก็คือสีเขียวที่อยู่ด้านบนนี้นะคะ พี่แมวใส่ ตำลึง เสลดพังพร หรือพญายอเนี่ยนะคะ แล้วก็ใบเตย ส่วนด้านล่างสีดำก็จะคือชาโค แล้วก็ใส่ว่านนางคำนะคะ สบู่สูตรนี้คือเป็นการใช้สมุนไพรที่มีฤทธิ์ในการ ฆ่าเชื้อนะคะ แล้วก็ช่วยบำรุงผิว แล้วก็ดีท็อกผิวก็คือชาโค จะช่วยเรื่องในการ สครับผิว แล้วก็เอาส่วนที่เป็น สารพิษตกค้างที่อยู่บนผิวของเราออกไปนะคะ สำหรับสบู่ สูตรนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้เอาไปลองทำตามกันดูนะคะ คลิปนี้พี่แมวไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ